สวัสดีค่ะจะเพจเหรียญโปรยทาน Ribbon Art นะคะ อันนี้ก็จะมาเก็บตกแบบที่ minion นะคะ เป็นตัววายร้ายสีม่วง Evil Minion นะคะ ตัวนี้ ต้องตัวนี้เราเคยสอนไปแล้ว ยังจำกันได้ไหมเอ่ย อ่ะ อันนี้ไม่ใช่พระเอกลบไปก่อน พระเอกคือตัวนี้นะคะ นี่ โอเคค่ะ ซึ่ง ตัววิธีทำตัวน้ำก็สอนไว้หลายคลิปแล้วนะคะ คลิป minion ทหารกัปตันอะไรพวกนี้นะคะทำเหมือนกันเลยค่ะ เบอร์สามแบ่งครึ่งยาวประมาณยี่สิบเอ็ดนิ้วนะคะ สานแบบนี้ วิธีทำก็มีอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ส่วนชุดมัน ก็สอนไว้อีก สอนไว้แล้วเหมือนกันนะคะ นี่ก็ทำสำเร็จมาไว้เลย อันนี้ใช้สีเทานะคะ จะได้ตัดกับสีม่วงนิดนึง ให้เป็นชุดเอี้ยมแบบนี้นะคะ ความยาวจาก ของเส้นนี้นะคะ ประมาณ สี่จุดห้า นิ้ว นะคะ ประมาณนะคะ แบบนี้นะ แล้วเราก็มาแปะเลยค่ะ เป็นแบบนี้ โอเค ใช้กาวสองหน้า แปะตรงด้านหลังนะคะ เพื่อที่จะเก็บสายเอี้ยม วิธีทำรูปตัวการ์ตูนในรูปทรงลักษณะนี้จะทำคล้ายกันหมดเลยค่ะ ต่างกันนะนิดสองนิดแค่นั้นเองค่ะ โอเค จากนั้นก็เก็บ สาย ปิดสายนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ โอเค ทำอะไรต่อดี เดี๋ยวทำปากก่อนแล้วกันเนาะ ปากก็จะใช้เศษ ribbon ค่ะ สีม่วง นะคะ ด้านหลัง ติดกาวสองหน้าไว้นิดนึง ขนาดก็คือ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ลอกกาว แล้วก็ หาเศษกระดาษมานะคะ สีขาว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ตัดเป็นรูปปากก่อน โอเค ประมาณนี้นะคะ ให้ตัดก่อนลอกกาวนะ เมื่อกี้ลอกกาวไปแล้วแล้วเพิ่งมาตัด แปะไปเลยค่ะ อย่างนี้ เราจะมาทำเป็นเขี้ยว เป็นฟันเขี้ยวนะคะ อ่ะ โอเค ก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดซิกแซกไป ให้เป็นฟันแหลมๆ สั้นบ้างยาวบ้างนะคะ ตัดไปเลยค่ะ อันนี้ไม่มีผิด ไม่ถูก ไม่มีถูกนะคะ ชอบแบบไหนก็ตัดไปเลย จะ ได้แล้วนะคะ ลองมาวัดดูสิ แปะด้วยกาวสองหน้านะคะ ตรงด้านหลัง แปะตรงตำแหน่งปากเลยค่ะ นี่ได้แล้วนะคะ จากนั้นทำอะไรก่อนดี ติดสติกเกอร์ สติกเกอร์อันนี้ก็เป็นเส้นนะคะ เส้นคาดรอบ รอบหัวมัน นี่แบบนี้นะคะ ความยาวก็รอบตัวมันเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ ก็จะใช้สติกเกอร์ เป็นดวงกลมๆแบบนี้ อันนี้สำเร็จรูปค่ะ หรือใครจะมาตัดทีหลังก็ได้นะคะ แปะให้ตรงกลางเลยค่ะ แบบนี้ จากนั้นก็ติด ลูกกระตา โอเคนะคะ เดี๋ยวผมเราทำหลังสุดเลยนะคะ เดี๋ยวทำแขนก่อน แขนเราก็จะ ใช้เศษ ribbon นะคะ สองเส้น เศษที่เหลือจากการสานตัวมันนะคะ ติดกาวสองหน้า แขนมันจะเด้งๆงอนๆอย่างนี้หน่อยนะคะ ติดข้างๆลำตัวค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วมันยาวไปแล้วก็ตัดกะ ให้มัน ขนาดพอดีนะคะ แล้วแต่ชอบ เสร็จแล้วก็ รีดใบ ไม่ใช่รีดใบ รีดแขนมันนิดนึง ให้เด้งๆงอนๆ มันก็จะเป็นเหมือน แบมือแบบนี้ ต่อไปมาส่วน ผมมันนะคะ ผมมันก็จะใช้ หลอดนมค่ะ แล้วก็ ริบบิ้น อันนี้ใช้เบอร์สองนะคะ สามชิ้น ความยาวชิ้นละ สี่นิ้วค่ะ หรือประมาณสิบเอ็ดเซนติเมตรนะคะ แบบนี้ แล้วเราก็ตัด ตรงปลายแบบนี้นะคะ เส้นเล็กๆ แล้วก็ดึงเลยค่ะ ดึงให้ถึงตรงโคนตรงนี้ ทั้งสามชิ้นเลยค่ะ ประมาณนี้ จากนั้นก็ใช้ปลายกรรไกรนะคะ รีดให้ เหมือนแบบ ผมยุ่งๆ ยุ่งมากยุ่งน้อยก็แล้วแต่เรานะคะ ผมแบบฟูๆไปเลย โอเค ใช้เทปใสนะคะ ติดตรงโคน ริบบิ้น แล้วมาพันกับหลอด แบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสามชิ้นเลยค่ะ โอเค ผมเราจะฟูแบบสุดยอดกันแล้วนะคะ อ่ะ โอเค ก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ ทรงแบบฟูๆไม่ได้ตั้งใจ เสียบก็ใช้ปลายหลอดเสียบตรงหัวมันนะคะ เสียบให้ทะลุมาเลยค่ะ แล้วดึง ประมาณนี้ ดูยุ่งเหยิงนะ อ่ะ ทางนี้ก็ได้ จากนั้นก็ตัดปลายหลอดที่ยาวออกมาทิ้งไป ก็เป็นอันเสร็จนะคะ เหลือแขนตรงนี้ ให้ระบายสีดำ แบบนี้นะคะ เหมือนแขนminionตรงนี้ เหมือนใส่ถุงมืออยู่นะคะ ตรงนี้ก็ระบายสีดำนิดนึง เอี้ยมนี้มันเหมือนขาดอะไรไปใช่ไหมคะ เราก็ใส่กระดุมเอี้ยมให้นิดนึง ก็เป็นแบบนี้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แบบอื่นถ้าการ์ตูนการ์ตูนในลักษณะนี้สามารถดัดแปลงได้ไปหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าในการ์ตูนของจริงมันจะชุดเอี้ยมสีดำ แต่อันนี้จะใช้สีเทาเพื่อจะให้เห็นชัดๆหน่อยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ โอเค คลิปนี้ก็ จบเป็นเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วครับผม สวัสดีค่ะ